ข้อที่ยี่สิบหก มีความรู้สึกว่าปีนี้มันง่าย ทุกข้อเลยนะใช่ไหม ครั้งที่แล้วก็รู้สึกง่าย ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งฮะต้องการพนักงานขายของหน้าร้านสามคน มีผู้สมัครสิบสองคน เป็นชายห้านอกนั้นเป็นหญิง เอิ่ม ก็เป็นผู้หญิงเจ็ดคนใช่ปะ ความน่าจะเป็นที่จะได้พนักงานเป็นชายอย่างน้อยหนึ่งคน เท่ากับเท่าใด ข้อสอบเนี้ย มันเกิดขึ้นปีห้าหก ตอนนี้ปีเท่าไหร่ละ หกห้าใช่ไหม ต่างกันเก้าปีเก้าปีที่แล้วข้อสอบเขียนอย่างเงี้ย ก็ใช้ได้ไม่มีปัญหา นะฮะ แต่พอถ้าถ้ามานับปีนี้ถ้าเขียนอย่างเงี้ยข้อสอบนี้อาจจะไม่โอเค <laughs> เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะ เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ เพศสภาพนะหรือเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวนี้มันมีหลายเพศใช่ป่ะ
อืม
ถูกป่ะเออมันไม่ใช่แค่ผู้หญิงกับผู้ชาย
คงต้องใส่เรื่องเซ็กแทน
เออใช่ไหมเพราะนั้นถ้าถ้าเอาโจทย์ข้อนี้มาเขียนในปีนี้เนี่ยอาจจะถูกนักเรียนบอกว่า sexist ก็คือเหยียบเพศนะ sexist แปลว่าเหยียบเพศนะฮะ เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ผู้หญิงและผู้ชายมีอย่างอื่นอีกใช่ไหมอืม
อืม
มีเดี๋ยวนี้มีอะไรมีพศด้วย <laughs> ใช่ไหมพี่สาวอะไรเงี้ย แล้วแต่
เยอะไปหมดเลยพศเนี่ย
เออแล้วแล้วแล้วแต่จะแปลแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเนาะก็ก็เป็น
มันมีทุกอย่าง
เป็นทิศไปหมดละออกละ อ่ะมา ห้างสรรพสินค้าเนี่ยต้องการพนักงานสามคนนะมีสมัครสิบสองผู้ชายคนนี้ผู้หญิงนี้ความน่าเป็นนี้ได้พนักงานอย่างน้อยหนึ่งคนฮะ ถ้าเป็นพี่ทำพี่จะเขียนอย่างนี้เลย ชึบชึบชึบแล้วคนแรกฟิกไว้ก่อนเลยผู้ชาย อะไรอย่างนี้นะ อ่ะไม่พูดมากกว่านี้แล้วพูดมากกว่านี้คือเฉลยแล้ว ทำเองทำเอง อ่ะดู คือผู้ชายห้าผู้หญิงเจ็ดนะตามเนี้ยเนาะ ความน่าจะเป็นก็คือ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส นะฮะ เอ่อ เอ็น เอส ก็คือทั้งหมดสิบสองคนเลือกมาสามคนมาทำงานเนาะก็คือ สิบสอง ซี สาม อันนี้โอเคเนาะเลือกคนเฉยๆไม่ได้เลือกมาเข้าแถวนะครับ เลือกมาเฉยๆไม่ต้องเข้าแถวใช้ใช้ C นะ อ่า combination ถ้าเกิดเลือกมาแล้วให้เข้าแถวต้องใช้ permutation เขาเรียกว่าอะไรนะเรียงสับเปลี่ยนถูกป่ะอันนี้เรียกว่าจัดหมู่เฉยๆนะฮะ ทีนี้เราจะเหลือตรงสีแดงใช่ไหมสีแดงคือเลือกให้ได้เป็นผู้ชายใช่ป่ะความน่าจะเป็นที่จะได้พนักงานอย่างน้อยหนึ่งคนฮะถ้าเกิดว่าเราตีความคำนี้ครับ ตีความ อย่างน้อยหนึ่งคนแปลว่า ผู้ชายคนหนึ่งเอาไหมชายหนึ่งเอาไหม เอาถูกป่ะชายหนึ่งเอา ชายสองเอาไหม ชายสองเอาไหม ก็เอา ก็เอาถูกป่ะชายสามเอาไหม เพราะว่ามันเป็นผู้มันเลือกสามคนอะชายสามเอาไหม ก็เอาได้ถูกป่ะชายสามก็เอาได้ถูกไหมฮะ
อือฮึ
มันจะได้ทั้งหมดสามแบบเลยอย่างนี้เรียกว่าสามกรณีต้องคิดชายหนึ่งบวกชายสองบวกชายสามชายหนึ่งมีกี่คน ก็มีได้หลายแบบอ่ะ ก็มีได้หลายแบบนะชายสองก็มีได้หลายแบบชายสามก็มีได้หลายแบบ แต่ถ้าจะปล่อยมุกก็คือชายสี่ไม่เกี่ยวนะฮะ ทีนี้มันมีอีกวิธีหนึ่งในการคิดนะครับ คือคิดอย่างนี้ฮะ ไม่เลือกผู้ชายเลยสักคนฮะผู้ชายศูนย์ครับ อ่า ถ้าเลือกชายศูนย์จะเกิดอะไรขึ้นครับ ไม่เอาผู้ชายเลยสักคน นะฮะไม่เอาผู้ชายเลยสักคนนะ ก็คือเลือกแต่ผู้หญิงถูกป่ะ
อืม
เอามาแต่ผู้หญิง การที่เลือกแต่ผู้หญิงเนี่ยจะได้เท่าไหร่ครับ จะได้เท่าไหร่การที่เราเลือกแต่ผู้หญิง ผู้หญิงมีกี่คน
Yes.
เจ็ดคนถูกไหม ถ้าเอาแต่ผู้หญิงก็คือเจ็ดแล้วเอามาสามคนฮะคือไม่เอาผู้ชายเลยถูกป่ะเจ็ด ซี สามนี่คือไม่เลือกผู้ชายเลย ถูกไหมฮะ
อือฮึ
อ่า เพราะนั้น เจ็ด ซี สาม มันคือ เอ่อเท่าไหร่อ่ะเจ็ด fac ส่วนสาม fac สี่ fac ใช่ไหม มีค่าเท่ากับเดี๋ยวพี่ดูเฉลยไปเลยนะสามห้า อ่ะพี่ไม่ควรดูเฉลยพี่ควรจะให้น้องคิด <laughs> พี่คิดไปแล้วอ่ะโอเคสามห้านะฮะจะมีค่ากับสามห้า อ่ะข้างข้างล่างน้องคิดเองอ่ะคิดมาเราคิดมาเท่าไหร่ฮะ สิบสอง fac ส่วน อ่ะเท่าไหร่ฮะสิบสอง fac ส่วนสาม fac สี่ fac เท่าไหร่คิดแล้วคิดเลขมา
ใส่ใส่ที่สองวางใส่ที่สองหมด
อืม คิดเลขมา น้องถึงได้เยอะพี่เขียนผิดมันไม่ใช่สี่ fac พี่นี่โคตรมั่วเลย คือสิบสอง ซี สามก็คือต้องเป็นสิบสอง fac สาม fac แล้วก็เก้า fac ดิ ใช่ป่ะใช่ป่ะอ่าต้องเตือนเราด้วยดิ สี่ fac มาได้ไงวะเอาไปดูข้างบน <laughs> ถูกไหมสูตร C อ่ะมันคือ C แล้วก็ ข้างล่างก็คือ R ใช่ป่ะ
เรื่อง
เออ อืม
อืม
เพราะนั้นถ้าถ้าไม่ได้ลองให้คิดก็จะไม่รู้ว่าเราเขียนผิดใช่ไหม <laughs> เอ่อมันก็คือสิบสองคูณสิบเอ็ดคูณสิบแล้วพอใช่ป่ะเพราะว่าเก้าฝักจะตัดทิ้งสามคูณสองใช่ไหมไอ้นี่ก็ตัดไปเหลือสองใช่ป่ะ แล้วก็สองคูณสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองคูณสิบก็เป็นสองร้อยยี่สิบจบ นะฮะสองร้อยยี่สิบนะ
อือฮึ
เพราะนั้นประเภทที่ไม่เอาผู้หญิงเลยอ่ะ ก็คือ เอ่อไม่เอาผู้หญิงนะ เดี๋ยวนะ พูดผิดไม่ไม่เอาผู้ชายสิไม่ใช่ไม่เอาผู้หญิงเอาแต่ผู้หญิงอะไม่เอาผู้ชาย มันก็คือสามห้า ส่วนสองร้อยยี่สิบ เอาแม่อะไรตัดได้มั่งเนี่ย แม่ห้าตัดก่อนไหม ข้างบนได้เจ็ด ข้างล่างได้ห้าสี่ยี่สิบได้สี่สี่เจ็ดส่วนสี่สี่ นะฮะได้เจ็ดส่วนสี่สี่ คิด นี่คือไม่เอาผู้ชาย หรือว่าเอาแต่ผู้หญิงนะ แต่โจทย์ต้องการอะไร มีผู้ชายอย่างน้อย หนึ่งคน มันคือนิเสธครับจำได้ป่ะ เรียนแล้วอ่ะ คือถ้าถ้าเอานิเสธของสิ่งเนี้ย
อือฮึ
ถ้าเอาตรงข้ามสิ่งเนี้ยก็คือเอาหนึ่งไปลบไง
อืม
เออเพราะฉะนั้นเอาหนึ่งไปลบเจ็ดส่วน สี่สิบสี่เนี่ยก็คือผู้ชาย อย่างน้อย อย่างน้อย หนึ่งก็จะเท่ากับ เอ่อสี่สี่ลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่วะสามเจ็ดใช่ปะ ถูกไหมฮะสามเจ็ดส่วนสี่สี่ตอบ
อืม
โอเคไหม นึกออกไหม คือจริงๆจะใช้วิธีบนก็ได้นะสีแดงข้างบนน่ะ วิธีนี้
อืมฮึ
พี่วงฮะสีม่วงเนี่ยนะฮะ ก็ได้แต่ว่าต้องคิดสามเลขแล้วมาบวกกัน ถูกไหมฮะเพราะว่ามันต้องเป็นสามกรณีกรณีผู้ชายหนึ่งคนผู้ชายสองคนผู้ชายสามคนแล้วจบนะ ถูกไหมฮะ ถ้าไม่เอากรณีบนก็จะคิดแบบกรณีล่างก็คือที่พี่พาทำคือไม่เอาผู้ชายเลยสักคน แล้วหนึ่งไปลบ มันก็จะเหลืออย่างน้อยได้ผู้ชายหนึ่งคน ขึ้นไปนะฮะ
อืม
ตามนั้น จบ